ติสรณคมนังนิติตัง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับสำหรับ นะครับ ครับปกติท่านว่า ชื่อท่านไม่ได้ชื่อสอนธรรมดาท่านชื่อสอนกลิ่นท่านบอกว่างั้นแต่เมื่อคืนท่านบอกเพิ่งทราบ คุณแม่สอนกลิ่น วันปีดา ครับสาธุนะครับ ครับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านสท.พิมโพกลมธรรมาจากญาติผู้ใหญ่นะครับ การนี้ก็กราบเรียนเชิญเลยนะครับ ซึ่งเป็นหลานสะใภ้ จาก ญาติผู้ใหญ่ของคุณพ่อสอนกลมธรรมานะครับ เป็นตัวแทน ครับต่อไปขอเรียนเชิญพ่อชัยพรวันปีดา แม่คำดียมโคตร บุตรชายบุตรสะใภ้ ต่อไปขอเรียนเชิญแม่นางพ่อสมศักดิ์วรรณขาม บุตรสาวบุตรเขย ต่อไปขอเรียนเชิญพ่อเพ็ง แม่เครือ วันปีดา บุตรชายบุตรสะใภ้ ต่อไปก็เรียนเชิญแม่เพ็ญพ่อสว่างกำเกี้ยง บุตรสาวบุตรเขย ครับทั้งสองท่านเลยนะครับ ครับเอามาวางบนโต๊ะข้างล่างนะครับ ครับต่อไปขอเรียนเชิญนางละออวันปีดา เรียนเชิญนางละออวันปีดา ต่อไปเรียนเชิญ ขอนิมนต์สามเณรทองหล่อวันปีดา สามเณรทองหล่อวันปีดานิมนต์ครับผม ขอเรียนเชิญนางแซม วันปีดา นางแซมวันปีดา ขอนิมนต์สามเณรอุบลวันปีดา สามเณรอุบลวันปีดา ขอเรียนเชิญนางสำริดวันปีดา นางสำริดวันปีดา ขอเรียนเชิญแม่ใหม่ อัมมา แม่ใหม่ อัมมา ญาติผู้ใหญ่ คุณแม่วางก็ได้ก็ให้ลูกหลานวางแทนเลยนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อวีวัฒน์ แม่สุวรรณทาหลวงบุญสิงห์ พ่อวีวัฒน์แม่สุวรรณทาหลวงบุญสิงห์ เรียนเชิญแม่มุกดาพุงพิลา แม่มุกดาพุงพิลา กับสาธุขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อ ศรีวันพิดาไปสู่สุคติสมปลายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ครับต้องขอขอบพระคุณร้อยตำรวจตรีสุนทร กรมธรรมา ท่านผู้ใหญ่พวงเทพมณีผู้ใหญ่บ้านบ้านแวงศรีภูหมู่ที่8นะครับ พร้อมได้รับความเมตตาจิตจากพระคุณเจ้าทั้งสองรูปพระอาจารย์เสงธานวิโร จากวัดอุดมศิลป์และพระ บุญนอง สันตมโนจากวัดภูตะเภาทองพระเลขานะครับ ซึ่ง ผู้พิจารณาผ้ามหาบังสุกุลชุดไตรเอกหรือว่าชุดปิด ได้รับความเมตตาจิตจาก พระอาจารย์เกษม รักขิตธรรมโม จากวัดถ้ำสแกทอง ในโอกาสนี้ก็กราบนิมนต์พระอาจารย์เกษมรักขิตธรรมโม จากวัด ถ้ำสแกทองโอกาสนี้ก็กราบนิมนต์ครับผม ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ประนมมืออีกครั้ง เพื่ออนุโมทนาสาธุอัญเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อ ศรีวันพิดากลับไปสู่สุคติโดยพร้อมเพรียงกันก็กราบเรียนเชิญเลยนะครับ
หน้าทอง
กับสาธุกับขอให้ ดวงวิญญาณของคุณพ่อศรีวันพีดา จงไปสู่สุคติสมปลายภพเบื้องหน้า ถ้าหาก